ริญพร ญาติโยมชาวพุทธศาสนิกชน อำเภอสูงเนินจากทุกท่าน แต่วันนี้ จะต้องขออนุโมทนาบุญจากกับ เพจ Facebook สูงเนินบ้านฉัน ที่ ได้มาเป็นสื่อกลาง ในการประกาศประชาสัมพันธ์ จากงานบุญงานกุศล จากของทางวัดหนองบอนอีกหนึ่งงาน จากก็คืองานสร้าง และอุโบสถจากหลังใหม่ได้ทดแทนหลังเก่า ได้ที่ชำรุดทรุดโทรม ที่ญาติโยมได้มองเห็นได้อยู่ข้างหลังจากของอาตมาภาพ ในการนี้ได้ก็จะเริ่มได้งานบูรณะหรืองานสร้าง ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ที่จะถึงนี้ ได้ก็คือจะเริ่มจากการ ได้รื้อถอนได้ตัวอาคารโรงอุโบสถก่อน ได้เนื่องจากได้โรงอุโบสถได้ชำรุดทรุดโทรมได้ประการที่หนึ่งก็คือได้หลังคารั่ว แล้วก็เกิดการทรุดตัวลง ได้ตามอายุเวลาในการใช้งาน ได้ประการที่สอง ได้ก็มีน้ำได้ท่วมขังในเวลาหน้าฝน ได้ในการนี้ได้ทางคณะกรรมการได้ซึ่งได้มีผู้ใหญ่อุตสาได้วินิจนัยภาคได้ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบอน ได้ซึ่งเป็นได้ผู้ใหญ่บ้าน ได้ในการนี้ก็ปรึกษาหารือได้กับคณะกรรมการวัดหนองบอนได้ก็มี ได้โยมพ่อสายยนต์วินิจนัยภาคได้เป็นไวยาวัจกร ได้คุณโยมบัวพันธ์ได้สารกรมได้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4เป็นไวยาวัจกร ได้และโยมพ่อลิได้ด้วงสูงเดิน ได้เป็นไวยาวัจกรวัดหนองบอน ได้ในการนี้ได้ก็ได้ปรึกษาหารือ ได้เพื่อที่จะหางบประมาณในการสร้างได้อุโบสถได้หลังใหม่ได้เพื่อที่จะทดแทนหลังเก่า ดังนั้นได้ก็จึงขอ ได้ศรัทธาแรงบุญจากญาติโยมชาวพุทธศาสนิกชน ได้ทั่วไทย ได้ร่วมได้เป็นเจ้าภาพได้ผ้าป่าได้สามัคคี ได้จำนวน ได้ 84,000 กองได้เพื่อที่จะสมทบทุนได้ในแต่ละกอง <coughs> ได้ทางคณะกรรมการก็ได้กำหนด ได้จำนวนปัจจัยกองละ199 บาท ดังนั้นนะก็ฝาก สูงเนิน บ้านฉัน ได้ช่วยเป็นสื่อกลางในการประกาศประชาสัมพันธ์ได้เชื้อเชิญ จะให้จะญาติโยมจะช่วยจะเป็นเจ้าภาพจะทอดผ้าป่าเริ่มจะตั้งแต่วันที่ 1 จากพฤษภาคมที่จะถึงนี้แต่สำหรับวันนี้อาตมาภาพจะก็คงจะมีเรื่องประกาศประชาสัมพันธ์อยากให้ญาติโยมชาวพุทธศาสนิกชนจะหรือบอกบุญจะให้กับชาวพุทธศาสนิกชนได้ทราบจะไว้แต่เพียงเท่านี้จะขอเจริญพร
ร่วมบุญออนไลน์ได้ที่ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 327-055-6136 ชื่อบัญชีวัดหนองบอน ติดต่อสอบถาม ร่วมบุญ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี โทรศัพท์ 095-209-7190 พระครูภัทรธรรมพินิจ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดหนองบอน